ว่ากูจะไม่กลับบ้านแล้วจนกว่าจะได้รถ
อืมงั้นก็คงไม่ได้เจอบ้านแล้วแหละ
<laughs> แล้วกูก็จะฆ่าตัวตายเลยถ้าไม่ได้เฮีย สามสองโลแล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มอไซค์มอไซค์
เชี่ยเชี่ยนั่นคนป่ะน่ะ ใช่ไหม
แต่กระตุกมากเลยนะพี่แก
เชี่ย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 แต่เหมือนมันจะหยุดว่ะ
<chuckles>
เฮ้ยมันมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วก้า
ยิงนี่รอเฮียกูไม่สนหรอกไอวอนไอวอน
มันมันไปไกล มันไปไกลมากเลยอ่ะ
จากเธอ
ไหนอะ
ได้มา
ไหนมันไปทางไหนไกล
มันเข้าไปในนั้นเลยอ่ะมันไปอีสอ่ะโอ้โหแม่งแบบของแรเหี้ยๆ sightseeing ปะเนี่ย
<laughs>
เหี้ย
เหมือนเห็นไดโนเสาร์ในเกมเนี่ย
จริง
ขนาดเลยเหรอวะ
โคตรสุดยอด
เออรถแม่งหายากมากนะเฮีย
โอ้เป็นหนึ่งวิที่กูภูมิใจมากที่เห็นมอไซค์
<laughs> แค่นี้กูก็ดีใจแล้วว่าเฮีย
ว่าอย่างน้อยเกมนี้ยังมี
สรุปแล้วมันมีหรือไม่มีมันเนี่ย At least it proves my point ว่ารถมันยัง exist อยู่ในโลกนี้ เฮ้ยกายเห็นกระดาษพอดีเลย อืม ตอมบอยครับ
Yep
จะยิงเหรอ เดี๋ยวแจ็คกูฟันตัวเดียวเอง
go for it
มาดิมาเลย
มันใส่เกราะด้วยป่ะน่ะ
เหมือนเป็น stab proof vest
<laughs> You can do it
stamina หมดละกาย
I can't move it move it anymore.
โอเค thank you
แค่นั้น แหละเฮีย
well conservation is key
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีรถแท็กเกอร์อะไรอย่างงี้ไหม
วิ่งไม่ได้หรอกกาย
อืม
ตีหนึ่ง
ไม่มีเฮ้ยแต่มันใกล้ถึงแล้วนี่หว่าอันนี้มันคือที่กูมาบ้านเราอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างหน้านี่เอง
ใช่ใช่แป๊บนึงนะกูขอฮิวก่อน
Yes see you at the house เหนื่อย
ถึงยัง
เหนื่อย
กูก็วิ่งไม่ถึงเหมือนกันเหนื่อย โหกายแต่ว่าบ้านเราแม่งใกล้ตรงนั้นสัตว์อะกูเพิ่งเห็น
มึงมันไม่มีคน
เมื่อวานเรามาทำตอนมืดๆอะ
มัน
มันดีหรือไม่ดีครับ
มีแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันตามน้ำมาก็จะก็จะเจอชัวร์
ไม่ค่อย
มีคนวิ่งตามน้ำอยู่เด่น
ประตูไปยังดูดิ
ๆยังอยู่ยังอยู่
นี่ไงกูใส่ล็อกไว้แล้ว แต่มันพลิกได้อยู่ดีนะ
โอ้
แต่แค่พอมันดูหลังเล็กแล้วมันคงไม่มีอะไรอะ
too bad ล่ะ too bad เฮ้ยมึงโหมึง
มัน
<laughs> มันก็ใกล้ airdrop อยู่
ไหนเออจะไปปะล่ะไปดูรถก่อนแล้วก็ไปดู airdrop But guy you know what sun is getting real low
<laughs> โอ้ย the hunger is coming out my friend
ไอ้เหี้ย
คือกูรู้สึกว่าไอ้
อ๋อ
drop อะมันอยู่มาได้สักพักแล้วนะ
ก็แปลว่าแม่งไม่มีใครมาแม่งไกลชิบหายเลยเฮียคนส่วนมากแม่งอยู่แบบ
มันน่า
D A D สี่ D สามหรือว่าขอบล่างกันหมดมั้ง
คือกูกลัวว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่อะดิ
อ๋อคือมันมี timer ของมันใช่ไหม
ใช่เลย
โอ้ I should be careful
เหนื่อย โอ้ย I should take a sit. โอ้ hello there สวัสดีครับ <laughs> มาแถวนี้บ่อยหรือเปล่า
อ่า บ่อยครับ First time
First time ชอบปีนเขาใช่ไหมเนี่ย
ชอบครับชอบ
โอ้ทำอะไรเอ่ย
คุณเกเรหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยผม
นายเกเรหรือเปล่า
ผมต้องไปก่อนแล้ว <laughs> ผมเต็มร้อยแล้ว see you มึงมันชันเกินไหวเฮียเกมนี้มีสโนว์บอร์ดไหมอ่ะ มันช่วยเพิ่ม skill กูจริงไหมเนี่ย endurance กูมันเพิ่มขึ้นบ้างไหมอ่ะ
ขึ้นขึ้น มึงลองไปที่เมสเกตไอ metabolism แล้วก็ stat อะมึงเอาไปวางไว้ตรงพวก running อะมึงจะเห็นเลยทุกก้าวมันจะค่อยๆขึ้นทีหนึ่งเอ็กซ์
อ๋อโอ้โห
พี
ไอ้เหี้ยเต็มล้านเหรอนะ
Yes boy that's how that's how people learn you know that's how human learn โอ้โหแล้วแม่งทางขึ้นกันเนินเลยเฮีย
โอ้ โอ้ learn the hard way ยังดีนะเกมนี้ไม่มีลื่นไอ้เหี้ยถ้าลื่นนี่จบเลย
มัน free look ได้ไหมเหรอเฮ้ยเออว่ะโหสวยสัตว์อะตรงเนี้ย
ใช่ มึงคือ view distance แม่ง view distance แม่งดีมากเลยเกมเนี้ย
น่าทำบ้านนี่เฮีย ใช่กายแล้วมึงเห็น depth ของแม่งสัสๆเลยคือกูว่ามึงมองไปได้จนถึงแบบสุดขอบ
ใช่
map อะ
มันเจ๋งตรงที่กูไม่แหลกเลยนะ
เออใช่กูว่ามันทำดีตรงเนี้ยอาจจะ detail น้อยแต่แบบมึงเห็นว่ามันเป็น actual land นะไม่ได้เป็นภาพ
Yes
skybox เฮียเลย
<laughs> เฮ้ยเริ่มวิ่งได้แล้วไอ้เหี้ย โอ้ but I need to take a rest. อืม fancy meeting you here.
อ่า
โอ้ อ่า
ดี
What are we seeing, my friend?
Are you a woman guy?
I am a boy actually <laughs> but neither am I
อ๋อเหรอ
man. เฮ้ย
ทำไมหน้ากูเถื่อนนะอ๋อผมกูยาวแล้วนี่หว่ากาย
มึง ใช่ผมมึงยาวมากแล้วตอนเนี้ย
กูเพิ่งสังเกต
<laughs> มึง
Let's go Afro
มึง มึงเอา night vision ใส่ตอนนี้เลยได้ปะ ระหว่างนอนโอ้โห
Yes
เฮ้ยก้านั่นรถใช่ป่ะน่ะ เฮ้ยไม่ใช่ป่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่รู้อะกายไม่น่านะดูจากสีแล้ว
โอ้โหไม่มีที่นั่งเลย ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ว่างเปล่า
Well แล้วทำไมพวกนี้ดูใหม่จังวะ
นั่นแหละดิ มันคืออะไรอะ book stand เหรอวะ
เหมือนเป็นสไตล์ขายของอะ
ไม่ search อะไรไม่ได้เลย
กาย we got some friend
เฮ้ยโอ้โหบ้าน
เฮ้ย we got some company
อืม คือกูอยู่รู้ว่าขวานเวลาปลามันปลาโอ้ยปลางี้ว่ะ ปลาแบบโทมาฮอกอะ
ลองเลย เราจะหาเจอหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะกาย
นี่ไงก็เนี่ยมีมีตัวให้ลองอยู่เนี่ยมานี่มา
ตัวไม่งอยู่ในบูชแล้วไอ้สัตว์ <laughs>
Come here please. Yes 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 yes.
เดี๋ยวผมช่วยผมเป็นแนวหลัง
มาเร็วมาเร็ว เรียบร้อย
เฮ้ยตายเลยว่ะ
ตายเลยครับปักอกไม่ใช่ปักอก Let's go. โอ้ข้างนอกก็มี
อืมโอ้โหโอ้โห the boy is glitching
เฮ้ยก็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 
มาแล้วมาแล้ว
วืด
สวยครับกาย
ยึบ Let me get my hammer
อุ้ย
กล้า
quick boy
อ่ะถอย ไป
quick boy quick boy
มิวแน่วืด
โอ้กูปะโอ้ยกายหลายตัวเลยอ่ะ
ถอยดิ ถอย ถอย
ตัวหนึ่ง
โอ้เฮีย
อุ้ย
เมื่อกี้ผมทำรถคุณหรือเปล่า not him อือหือไม่ตายก้า
โอ้ย
and your melee stuck there
มัน ไม่มี ไม่ไม่มีอาวุธแล้ว <laughs> It's brawling
อย่า ไอ้สัตว์
อุ้ยโอ้ยไม่กูต่อยกูต่อยไอ้สัตว์
อย่า มึงต่อยกูทำไม ไม่ต้องเลยถอยไปถอยไป
เพื่อนไม่อะไรหรอกต่อยมัน
ถอยไป เออเย้
Take it boy I'm กูต้อง recover มันอุ้ย medieval helmet
เฮ้ย ของดี
<laughs>
แต่เสียงอ่ะ เสียงไม่ดี
โอ้ย medieval sword
เฮ้ย เอาว่ะ
อ้าวจบแล้วเพื่อน
เอาว่ะ
มาแล้ว โอ้ย going
เอาละ It's time
medieval time
อ๋อ
yes
เหี้ย
Knight in shining armor is here
นี่มัน แม่งไอ้นี่แล้วชิบอรี่แล้วเกมแล้ว
ไอของดีว่ะ
โคตรเลยเฮียมีเกาะให้กูไหมเนี่ยกูจะครบแล้วนะ
โอ้ย ถอยครับ ผมต้องการ เฮ้ยเฮ้ยอย่าขอร้อง กูว่ามีสิทธิ์ตายอันนี้กู
<laughs>
โดนทีกูตายแน่นอน
ไม่ไม่อะอย่างมากกูว่า ซี สามกูให้หนึ่งที
<laughs>
อืม
ถ้าหวดแรงๆไม่
ขอที่แขนสักทีอะ
จริง
ไม่มีว่ะกายมันบอกว่าทางซ้ายของบ้านนะถ้ามองจากข้างหน้าเมื่อกี้
อืม
เวลาดูในรูปแล้ว
Come my friend you gonna get it.
เสียใจอยากเปลี่ยนชื่อได้
<laughs>
เป็นคนใบ้ที่ในเกมอ่ะ
อัศวินจัดการอืม
ไม่ได้ อือหือ
โอ้ย
ผมก็เชื่อ
มันไม่ได้แรงขนาดนั้นเว้ยกาย
ผมก็เชื่ออัศวินไงเฮีย
เออ
เป็นไง อืม
อืม
bleeding slightly ไม่น่าเชื่ออัศวินเลยเฮีย
เออ
โอ้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดาบมันจะห่วยขนาดนี้
โอ้ย มือเขาสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
กาย let's pray for this let's pray for this yes
<laughs> Disappointment I see.
yes sir ว่ากูจะไม่กลับบ้านแล้วจนกว่าจะได้รถ
อืม งั้นก็คงไม่ได้เจอบ้านแล้วแหละ
<laughs> แล้วกูก็จะฆ่าตัวตายเลยถ้าไม่ได้เฮีย
<laughs>
โอ้โอ้ยสัตว์เออตกใจนึกว่ารถกระบะจริง
อืมแล้วตัวก็
อ่า
ตัวก็แบบปลอมเป็นไง
ลองมาดูดิเฮียมึงเห็นแล้วมึงก็จะรู้เลยว่านี่คือรถกระบะปลอมแน่นอน
<laughs> นี่คือกระบะเก้มึงปะเนี่ย
เป็นไปได้
เฮ้ยมีกระสุนด้วยแต่
เห็น
don't need it
อ้า
มึงกูไม่เห็นเจอกระลาดเลยอ่ะ
กูเจอแล้วเปิดไปหมดแล้วสามสองโลแล้วตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยมอไซค์มอไซค์
เฮ้ย เชี่ยเชี่ยนั่นคนปะน่ะ ใช่ไหม
แต่กระตุกมากเลยนะพี่แก
เชี่ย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 แต่เหมือนมันจะหยุดว่ะ เฮ้ยมันมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วก้า
ยิงนี่ร้อยเฮียกูไม่สนหรอกไอวันไอวัน
มันมันไปไกล <laughs> มันไปไกลมากเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันขับไปนู่นแล้ว เฮ้ยแต่เหมือนกับมันไปจอดว่ะ
จากเธอ
ไหนอ่ะ
ได้มา
ไหนมันไปทางไหนไกล
มันเข้าไปในนั้นเลยอ่ะ
แล้ว
มันไปอีสอ่ะ เชี่ยโอ้โหมอไซค์
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้โหแม่งแบบของแรงเหี้ยๆ sightseeing ปะเนี่ย
<laughs>
เหี้ย
เหมือนเห็นไดโนเสาร์ในเกมเนี่ย
จริง
ขนาดเลยเหรอวะ
โคตรสุดยอด
เออรถแม่งหายากมากนะเฮีย
โอ้เป็นหนึ่งวิที่กูภูมิใจมากที่เห็นมอไซค์
<laughs> แค่นี้กูก็ดีใจแล้วว่าเฮีย
ว่าอย่างน้อยเกมนี้ยังมี
สรุปแล้วมันมีหรือไม่มีมันเนี่ย At least it proves my point ว่ารถมันยัง exist อยู่ในโลกนี้ เฮ้ยกายเห็นกระดาษพอดีเลย
Well
It
we gonna find him. Hello No
Yes disappointment
มันอาจจะเป็นคันนั้นก็ได้
ไม่หรอก มันมาจากไหน มาจากทางขวาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมึงดู East ดิมันไปไหนวะ
ปัญหาตอนนี้คือ it's getting dark
อืม Sun is in real low
sun is getting real low <sighs>
อ้า ว The world is yet to come
It's time for you to turn back Doctor Bruce Banner
กล้ามึงได้ achievement หรือเปล่า
ไม่ได้
กูได้ The world is yet to come แปลว่าเหี้ยอะไร
แปลว่าอะไรมันมีอะไรแย่กว่านี้อีกเหรอแปลว่ามึงกำลังจะตายเหรอ
อ๋อสบายสบายยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อ
กูตกใจกูนึกว่าแบบมีอีเวนต์เหี้ยอะไร
แล้วเราไปไหนอะไปนี่เราลงเซาแล้วนะเนี่ยทางนั้นคือเซาปะ
ก็กลับไปทางเดิมก็ได้ ฮัลโหล
ดู
อู้ฮัลโหลแด
ดูแล้วจะเป็นอาวุธที่ดี
อืม sit down โอ้ย ผมบอกให้คุณอืมผมบอกให้คุณอือหือ ไอ้ยาผมต้อง sit down เองแล้ว
<laughs>
no no ยุบ
ไหนกายมันอยู่ไหนตายยัง
ยัง in there
อยู่ไหน
he's in there
อืมอุ้ย
ครับ
อืม อุ้ย sledgehammer แม่งช้ามากเลย
ใช่เลย
กายเอาไปที่เอาต่อเอาไปต่อที่กูเปิดประตูแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้ย sledgehammer แม่งโคตรกากเลย
Hello there I'm back for you อืมช็อตเดียวร่วงออก้าครับ I think it's a mission fail นะฮะ
จริงตรงเนี้ย mission fail สัสๆเลย
หมายถึงเล่นเกมเนี้ย fail พี่เหี้ยเลย
โอ้ย
เจอแต่ความผิดหวัง
อยู่ไหนอ่ะ
Well at least I got a harmonica ออก้า
ตอนนะ
you wanna hear some beautiful tune
yes
เอ้าเล่นแล้วนี่ไม่เห็นได้เลย
ไม่มึงต้อง
กดอะไรวะ โอ้
โอ้ยหมาหอนตามแล้วเนี่ย
เอ้าไม่มีโด เอ้าโดอยู่ไหนอะ ไม่ไม่มีโด เอ้ากดโดไม่ได้จบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมึง negotiate กับเขาอยู่เหรอ
ใช่
โอ้โห มึงกูว่าแบบมัน I'm getting fucked up by a dam right now อ่ะพร้อม
การเร็วคุณต้องนั่งอยู่กับเขาอีกนานไหมเนี่ยเฮีย
มึงอีกนานกูบอกเลยอีกนาน
โอ้ยผมต้องนั่งคุยกับเขาอีกนานไหมเนี่ยไอ้สัตว์
มึงก็ ไม่งั้นมึงก็ขับรถออกมาเลย
ไม่แต่กู <laughs> ขับออกมาขับไปไหนอะ
ก็ขับกลับบ้านไง
ก็มึงอยากจะมาคุยกับเขาเปล่า
ไม่คือเดี๋ยวกูจะไปเอารถมาเหมือนกันไงสองคันหรือไม่ก็คันเล็กก็ได้เว้ย
ไม่คันเล็กสุดก็สี่พันเก้า
ฮะ ไม่ดีกูหมายถึง
อ๋อขอบคุณมากครับได้ครับ
กูหมายถึง dirt bike อะก้า
<laughs> โอเค
ไอ้เหี้ย
ได้ครับได้เดี๋ยวผมไปหยิบกิน
โอ้โห
เขามีของแจกด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่คือแบบ <laughs> ออกสัมมนาคุณหรือเปล่า
ไม่แล้วคือแม่งทำบ้านโคตรสวยเลยเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้ดู
ไม่ได้ครับผมต้อง I got a mission I'm feeling pain
ทำไมมึง ดูบ้านเขาเลย
โอ้ย
วิวโคตรดีเฮีย
เขา spawn ของได้ป่าวะ มันก็น่าจะได้หรอใช่
แอดบ้านวิวสวยมากเลยนะครับตรงนี้
<laughs>
ไม่อยู่ละกูแบด
มึงปล้นนายดาวเขาให้อะไรมึงบ้างวะ
อืมไม่ได้ไม่ได้ให้
เขาเขาให้แค่อาหารไม่ใช่เหรอ
เขาให้ให้อาหารอะแล้วมันก็ไม่ร้อนแล้วไงก็กูก็อยู่ตรงนี้ได้ตลอดอะถ้ากูไม่กะจะสร้างบ้าน
ให้ มึงไอ อาหารที่เขาให้คือเหี้ยอะไรอ่ะ
เขาบอกว่ากล่องอยู่ไหนวะกล่องไหนกล่องนี้เหรอ
อืม
กล่อง
เฮ้ย
just
ปืนโอ้โห
นี่ไงโอ้โหขนมปัง
just take it all
ขนมปังกับ
ชีสเหรอ
orange
<laughs> เฮ้ยก็โอเคอยู่แอนซีอยู่ Should be careful ก้าแบบผมพยายามวิ่งไปอยู่แต่ I don't know we will make it in time
ว่าเขาน่าจะเอาแท็บไปที่อื่นละ
แท็บเลย
เอาติเนตแท็บอะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวคือเขา warp ได้ใช่ไหม ไอ้เฮียอย่างนี้กูมึงเอ้ย
ไม่
กูให้เขา warp มา ซี สองได้ไหมวะไอ้เฮีย
เขาไม่น่าทำให้หรอกมันก็ต้องมีกฎอะแหละ
ไม่ก็ ซี สอง มันคือสีเขียวอ่ะไอจุดไอจุดที่แอดมิน safe safe zone อ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะคือกูอยู่ใกล้ ซีสองมากอ่ะ
เฮ้ยเออให้เขาไปตรงนั้นได้ได้ป่าวะ
มึงลองพิมพ์ถามมาหน่อยได้ปะ กูจะได้วิ่งต่อถ้าเกิดว่าแม่งไม่มีประโยชน์จริงๆ
ได้ อ่าวิวสวยมากกายกูนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ไหนเฮียโคตรสวย
โอ้ยผมก็อยากไปดูเหมือนกันแล้วเนี่ยคือกูตอนนี้กูอยากไปดูแอดมินแล้วไอ้สัส มึงกูจะทิ้ง metal detector จริงไงเนี่ยมึงช่วย search หน่อยดิ
ทิ้งไปเลยเฮียทิ้งไปเถอะ
metal detector ทำเพี้ยอะไรได้บ้างวะโอ้ยผมไม่อยากทิ้งอ่ะแต่ I'm sorry my child you have to go bye bye อ๋อช่วยได้หน่อยมั้ง
อีกไกลไหมกาย
อ่านายเห็น ซี สาม ไหม
ทำไมอะ
กูแบบมึงตรง ซี สอง อ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันเป็นมันมันมันเป็นเขื่อนเว้ย
โอ้ยเฮียมึงข้ามอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วคือมันโดนกั้นเว้ยกูเลยไม่ได้กูเลยต้องวิ่งอ้อมมาทางซีไอ้ตามน้ำนิดหนึ่ง
โอ้ไม่เมื่อกี้กูว่ามึงโอ้โหมึงอ้อมขนาดนั้นมึงยอมตายดีกว่าไอ้เฮีย
มึงของมันเยอะปืนพกคือแบบกูแม็กกูเป็นเหี้ยแล้วเนี่ยห้าหกแม็กอะ
โอ้ยกูต้องนั่งอยู่ตรงนี้อีกนานเลย ไอ้สัส
มึง
โคตรไกลเลยเฮีย
ไม่มึงก็ออกไปทำอะไรก่อนดี
โอ้ยเข้าใจกูโอนค่ารถแล้วเนี่ย
ไปเลยมึงโอนเลยมึงโอนเลยช่างแม่ง
แต่ถ้ารถมันร้อยกูขับไปรับมึง
โอ้ยแต่คือแบบผมก็อยากในเมื่อมาแล้วอะไอ้
เฮ้ยเขาบอกว่าโอนค่ารถมาได้เลยเดี๋ยวแอดมินไปเสกรถตรงนู้น
ตรงนู้นคือ
อ๋อไม่ไม่มึงไปตรงนั้นแล้ว
ฮะ
เอาเชี่ยเขา warp ไปแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยกูนึกว่ามึงอยู่ในวง ซี สอง สีเขียว
เอ้า โอ้ย my friend อะไรเนี่ย พูดจริงไหมเนี่ย คือผมผมว่าผมเกือบครึ่งทางแล้วนะ
เฮ้ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นบอทที่บินได้แล้วอะ SCUM อะ ไอแอดมินอะ
ไม่รู้แล้วว่าเพื่อน ผมต้องซัด
นายจะมาหรือไม่มาหรือยังไงดีวะ
ผมผมจะไปหาคุณให้ได้ครับ โอเคไหม
แป๊บนึงนะ
บอกไปเลยครับให้แอดมินไปทำอะไรก่อนก็ได้ ให้เพื่อนคุณนั่งรออยู่นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮียอะไรเนี่ย
เออ
เอ้ากล้า
ทำอะไร
นี่คือนี่คือแอดมินปะเนี่ยมันเป็นบอทอะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ มึงจะซื้ออะไรกับเขาอ่ะหรือมึงมึงพูดกับเขาเลยดิ
ฮัลโหล
อันนี้เพื่อนของอีกคนหนึ่งปะคะที่จะซื้อรถใช่ปะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
yes
ได้บอกให้เพื่อนโอนเงินมาเลยค่ะเดี๋ยวแอดมินเสกรถให้ตรงนี้
โอ้ยจัดให้ครับมึงเสกมึงโอนให้เขาเลย <laughs> เดี๋ยวเขาเสกให้กูตรงนี้เลย
ไอ้เชี่ยแล้วกูล่ะเพื่อนแล้วกูล่ะ
เดี๋ยวกูไปรับมึงไง
ไม่รู้ว่ากูอ่ะไป spawn ใหม่ดีวะกาย
<laughs> มึงจะสปอนที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูโดดลงจากหน้าผาเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออแอดมินครับ เอาเขาไม่อยู่แล้วอะ
เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินดึงเพื่อนมาให้เพื่อนชื่ออะไรนะคะในเกมอะ
โอ้ยเขาถามว่าเพื่อนชื่ออะไร
เดี๋ยวนะ
Principal ครับผม ไม่อยากพูดชื่อมึงเลยอะ
อืมพูดไปเลยชื่อเฮียอะไรก็ได้มึงตั้ง alias ให้กูเลย
ไม่ก็คือเขาถามว่าตัวในเกมมึงชื่ออะไร
อ๋อ
เฮ้ยแต่เขาเจ๋งว่ะไอ้เชี่ยแบบมันเป็น
เอ้ยโอ้ยเขา warp กูอ่ะกาย
เมื่อกี้ว่ายังไงนะคะ
โอ้ยใจดีมากเลย
อ๋อ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ถูกแล้วครับ
อ๋อหยิบส้มมาด้วยหยิบมาแบ่งเพื่อนไหมคะเนี่ย
โอ้
เออไม่ได้หยิบมาครับ
ย โอ้ยเสียงกระตุก
เอารถโอนเงินมายังคะ
ยังครับแป๊บนะครับเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวนี้เลย
โอนเลยครับจัดไป เฮ้ยแบบเจ๋งอ่ะมันมีตัวอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
คอยเอ่อกด confirm ด้วยนะคะแบบที่แอดมินบอกนะ
เอ้าเขา
โอนแล้วครับโอนละ
เอ้าเขาบินไปไหนแล้ววะเขาบินไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยโอนผิดคนนี่ฮาเลยนะ
จริงเหี้ย
โอ้ยผมหนาว
เอาเสื้อกูหน่อยไหม Too bad มึงช่วยกูถือของหน่อยได้ไหมอ่ะ
อุ้ยรถมาช้าจังเลย <laughs> แม่งหนาวชิบหายแล้วเนี่ย
มึง
เหี้ย
โอ้ย
มึงวิ่งดิก้างวิ่งไปวิ่งมาดิ
สั่นเยอะๆกูต้องวิ่งเนี่ย
โอ้ยรถมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
กูรถรัว
เฮ้ยมึงจะซื้ออะไรกับเขาหรือเปล่าใคร
เออกูอยากซื้อไอ้นั่นอ่ะคลีนกันอ่ะ
ซื้อดิ
แอดมินแอดมินนะผมจะซื้อไอ้ที่ล้างปืนนะฮะ
ซื้อดิซื้อดิ
ได้ค่ะ
ที่ล้างปืน
ที่ล้างปืน
แป๊บนึงนะกูขอดูเดี๋ยวว่าเขามีอะไรขายบ้าง
มึง มึงมันทำยังไงวะ
สวยครับ
ส่งมาแล้วครับอ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะจริงๆก็หาของได้ไวนะคะเนี่ยเพิ่งมาเล่นกี่วันแล้วคะ
สองวันนะผม
เนี่ยได้ scope Barrett สี อันนี้อันนี้ใช่ scope Barrett ไหมอะ
นั่นนะสิครับ
ใช่ใช่มันมีแค่ Barrett ที่มีแค่สีนี้ ได้ปืนแล้วนะเนี่ย
แสดงว่าโชคดีใช่ไหมฮะ
ของ drop ดีค่ะ
โอเคครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะระวังโจรดักปล้นด้วย
ขอบคุณมากครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับแอดมินเดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่
ค่ะ อ่า
<laughs>
ไปหาไปหาไปหายิงคนก็ได้เงินค่ะเอาเอา บี ซี ยู มาขาย
ได้ครับ
อะไรนะครับเอาอะไรไปขายนะ
ไอ
แอดมินรับซื้อพวกหัวสัตว์ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
หัวสัตว์แล้วก็เลยนะ
อืมเสียงกระตุกไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่อง
เอาเขาไปแล้ว
ไม่เหี้ยเลย
yes got a car my friend
โอ้ yes boy โอ้โห but our home is so far
<laughs>
กายช่วยเป็นเนให้กูให้ให้กูได้ไหมอ่ะ ถูกทางปะ
ได้ได้ มึงมึงไปตามทางก็ถูกแล้วใช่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 ถูกแล้ว
อ๋อเขาบอกเขาหลุด
อ๋อเขาหลุดเอาแล้วกูต้องรอเขาไหม รอเขาหน่อยไหม
ขอเขาเจอที่บ้านได้ไหมอะ
คือไม่ใช่บ้านอ่ะของกูเรียกว่ากระท่อมดีกว่าไอ้เหี้ย
ผมไปก่อนนะครับ
เพื่อนขอร้องปิดอย่างน้อยก็ปิดหน้าต่างเหอะเหี้ยหนาวจะตายห่าแล้ว
ปิดยังไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ย first person เลยดิเฮียมา อืมลงเขาเลยเฮียห้าพันคุณเนี่ย
อย่าขอร้องอย่าขอร้อง อย่าเพื่อน
วู้
ผมต้องดูคุณเล่นใช่ไหมเนี่ย
อืม <laughs> แล้วมึงจะเจอมึงเจออะไรจากจอยก็บอกกูแล้วกัน
ไม่อยากครับตอนนี้คือกูอยากไปถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแค่นั้นแหละ
แต่ปัญหาคือถ้ารถเอ้ยเชี่ยลืมกายต้องซื้อล็อกด้วยมาล็อกรถอ่ะ ไม่งั้นใครก็ขับไปได้เลยนะ
ฮะ
yes
ใช่เหรอ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เขาวาร์ปมา
คือ ไอ้เหี้ย มันกระตุกอะเวลาขับรถอะ
แต่กูไม่กระตุกนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอื้อหือ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อือหือไอ้เฮียแล้วเมื่อกี้แม่งแบบเหมือนเข้าเกียร์ผิดแล้วรถแม่งเสียหลักเลย
โอ๊ย
โอ้ย fuck ว่าซ้ายหรือขวาวะซ้ายฮะ
แป๊บหนึ่งกูกำลังช็อกอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเป็นโดมเลยอะข้างหน้ามันเป็น science หรือเปล่านะแลบเฮ้ยโหมันเป็นก้ามเป็นดาวเทียมเลยเหี้ย
อุ้ย อืม ไอ้ยกูเคยมาแล้วกับปอมมันเนี่ย
เป็นไงอะ
แต่ไปได้
นี่มึงจะไปจริงใช่ไหมเนี่ย
จะแวะปะ
แวะก็ได้ก็มึงมาขนาดนี้แล้ว
ไม่มันทางผ่านนะเพื่อนมันต้องไปอ่ะถนนมันทางเนี้ยเอาไง
ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอ้ผมเสียวมากเลยนะเอาจริง <laughs> กูเสียดายรถไม่ใช่อะไรหรอก
จะจอดตรงนี้เหรอ
เอ้ารถดับไอ้เหี้ย
มึงหาที่จอดกันกูลงไปเช็คให้ ผมขอไปลุยหน่อย
ซ่อนไว้ไหนได้วะ
ไม่ต้องซ่อนไอ้เหี้ยรถเนี่ย ทำไมกูไม่หยิบปืนนะ
ผมเห็นพุ่มซ่อนรถละ
ใช่เหรอ
<laughs>
ล็อกรถด้วยนะเพื่อน
โอ้โห
เห็นป่ะกายบอกเลยว่าไม่เห็นแน่นอนไอ้เหี้ย
หมายถึงกูอ่ะจะไม่เห็นรถตอนกลับมาเหี้ย
<laughs> เฮ้ยมึงยิงเหรอ
อืม ใช่ครับนี่มี silencer แล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยมันดังอยู่ป่ะ
ดังแบบแปะแปะแปะอุ้ย
ไม่ดีกระตุกงี้วะ what frame rate กู drop รัวๆเลย
เชี่ยเยอะจังวะ
เยอะเยอะเฮี้ย
กายครับเยอะมากครับ
เยอะดิเหี้ย
ก็เล่นยิงปืนเมื่อกี้กูจะแนะนำให้ใช้ melee
ไม่มี melee กระสุนผมเยอะ
มึง go full tactical แล้วเหรอ
ใช่ครับ Splinter Cell here I come
นี่อะไรวะ
จิงเกอร์เบล
Splinter Cell มาดิ
มาดิ
โอ้โหมึงก็กระโดดเก่งเกิน
นี่ถ้ากูเจอรถอีกคันนะกูจะเศร้ามากเลยไอ้เหี้ย
นั่นไงนั่นรถปะ
เฮ้ยก็ได้สองคันก็ดีอ่ะ
อืม มาดิ
เมื่อกี้รถใช้ได้ปะล่ะข้างหลัง
นี่มามาหมดแล้วล่ะกายกูว่าหมดโซนแล้วล่ะซอมบี้ไอ้เหี้ยดังขนาดเนี้ย
คือมีกูไม่รู้สึกว่า suppressor มันช่วยเลย
คันนั้นซ่อมได้ปะกาตรงกลางถนนเมื่อกี้
ไหนโอ้ยพังนั่นรถเน่า
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
เมื่อกี้ใช่ไหมรถเน่ารถเน่า
เฮ้ยมันยิงแล้วมัน pierce เหรอวะทำไมมันยิงแล้วมันทะลุวะ
มึงใส่ เอ พี อยู่เปล่า
อืมก็มีความเป็นไปได้ เฮ้ยโอ้ย gasoline canister that's
เอ้ยเก็บมาเก็บมา
that's pretty good son
โอ้ยสุดยอด ดีมาก งั้นไปแวะปั๊มก่อนป่ะเอาน้ำมันใส่แล้วก็กลับบ้านเอารถไปเก็บ
อืม ใส่บไดนี่
มาผมเองเดี๋ยวผม carry ไปให้ก็ได้อยู่ไหนวะ
<laughs> อยู่ข้างบนครับ เฮ้ยผมผมว่าผมเตอร์ติสได้วะโอ้
งั้นกูหาของข้างล่างนะ
ได้โอ้โหเดี๋ยว canister ใหญ่สัตว์ โอเคครับ
<laughs>
take it by hand
Well it's carrying time
เย็บ
โอ้กูเจอ sledgehammer อ่ะ
กล้ากูโยนลงไปข้างล่างให้ได้ไหม
โดนมาเดี๋ยวแต่ระเบิดหรือเปล่ากูไม่รู้นะ ไม่น่านะมันไม่น่าขนาดนั้นนะ
อืม
โอ้ยปืนพก ไม่มีที่เก็บแล้วไอ้เฮีย
กล้าครับเตรียมตัวนะฮึบ
อ่ากูได้ปืนพกอ่ะโหกูเห็นละ
นั่นน่ะ มาเป็น เฮ้ยโอ้ย there's another firework here
โอ้ yes why not
I love it <laughs> Firework
Metal Arrow อ่ะกับ Pepper
my friend it's time to light some firework
โอ้ยกางเกงใหม่
yes
yes
right here right now โอ้เลย
ใช่เหรอแป๊บนึงไม่เอาไปเล่นที่อื่นอ่ะ
yes ไม่แล้วที่นี่แหละ
อุ้ย no โอ้ยกายมันเรียกตีนหรือเปล่าเพื่อน
วิ yes let them know I am here โอเค รูทของ
เฮียไปเร็วไปเร็ว
รูทของต่อดิโอ้
กูเสียดายรถไม่ใช่อะไรหรอไอ้สัตว์
เอามามึงไปมึงไปมึงไป ผมขอรูทอีกแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้มัน
เสียรถแน่
ไม่เสียกูเชื่อว่าแถวนี้ไม่มีคนเว้ย อืม
ยัดได้อีกนะนั่นน่ะ
อย่ามั่นใจ
ๆไอ้เฮียแม่ง
ชอบอ่ะกูชอบมากเลยอ่ะ
แม่งคือแบบ big fat sign ที่เขียนว่าแบบ
อ๋อ นั่นมันห้องแม่เดี๋ยวเอา
I'm here
เป็นแหละ
ไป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 
เนี่ยพอมันใส่เกียร์เฮียแล้วล้อหลังมันล็อกเว้ยแล้วประตูมันจะปัดอ่ะ
อ๋อมันเป็นนี่ไง <laughs> ไม่มี เอ บี เอส
มันเป็นเกียร์ธรรมดาเว้ยเออ
ไม่มีไม่น่ามี เอ บี เอส
ถ้าผมอยากให้คุณแหกโค้งไปเลยอ่ะจริงๆอ่ะมัน
อืม
มันเนี่ยมันถนนมันอยู่ซ้ายนี่เองเฮีย
โอ้มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไอ้ยาก็อือ
มาแล้ว
อืมผมดิฟโชว์ไอ้
หือ
ทาคุมิทาคุมิ
เฮีย นะ
ทาคุมิ
เดจาวูเลยเฮียตอนเนี้ย นี่นี่มึงไปเลยไปเลยตรงเลยตรงเลยจะได้ไม่ต้องขับเอื้อง
yes อืมไปเลยไปเลยดิเฮีย
ไปเลยห้าพันหนึ่งเนี่ยเฮีย
อุ้ย อ๋อ
โกโก้ ไอ้ยาไอ้ยา โอ้ย back to civilization actually no
แต่เอาจริงบ้านแอดมินก็ไม่ได้ต่างกับบ้านเราขนาดนั้นเลยนะ
เอาเหรอ
ก็เป็น cabin เนี่ยแต่เขาเป็นเหมือน cabin อันใหญ่อะ
มึงกูอยากลองไปบ้านเขามากเลยอ่ะกูจะแบบทิ้ง strip แล้วแบบ <laughs> commit suicide เลยเนี่ย
ปัญหาคือจะจอดรถไหนได้วะเนี่ย
จอดแถวนี้แหละเนี่ยได้แล้วได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เลย โอ้ย
โอ้ย shit finally we made it โอ
Home at last Home at last <laughs>
เอ้ยนี่ถูกว่ะ
้
Home at last ไอ้เหี้ย Get me out of here ปิด
ไม่งั้นคือ all for nothing อะถ้าไม่หายอะ
เฮ้ยผมโอ้คอกูเป็นเหี้ยเนี่ย ผมจะ commit suicide แล้ว see you
ตัวมึงอ้วนอะกาย
อุ้ย เอาเหรอสงสัยกูแดกเยอะมั้งเหี้ย
เออ
บ้านแดดอยู่ไหนกูอยากไปดูบ้านแดดมากเลย ดูบ้านแดดแล้วกูพอแล้วเฮีย please นี่ไงนี่คือบ้านแอดมินฮัลโหลแด ใช่ไหม นี่คือบ้านแอดมินเหรอเฮ้ยแต่ที่เขาสวยอยู่แล้วเขาทำดีมากอ่ะโอ้ยเฮียพอ พอแล้วไอ้เฮียเอ็นมี คือกูอยู่รู้ว่าขวานเวลาปลามันปลาโอ้ยปลาอย่างงี้ว่ะ ปลาแบบโทมาฮอกอะ
ลองเลย เราจะหาเจอหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะคะ
นี่ไงก็เนี่ยมีมีตัวให้ลองอยู่เนี่ยมานี่มา
ตัวไม่งอยู่ในบูชแล้วสัตว์
Come here please yes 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 yes
แต่ผมช่วยผมเป็นแนวหลัง
มาเร็วมาเร็ว เรียบร้อย
เฮ้ยตายเลยว่ะ
ตายเลยครับปักอกไม่ใช่ปักอก yes I'm ต่อ
เฮ้ยหรือปลาดีกว่าวะ
I'm ต่อ let's go
ทำไมในนี้มันดูสวยยังวะ
อืม
ไปไปเลยมั้ยเข้ามันอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างใน เราไม่ต้องไปฆ่าพวกนั้นก็ได้
let's go โอ้ข้างนอกก็มี
อืมโอ้โหโอ้โห The boy is glitching